สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ครับอนันต์ออนทัวร์เดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเนาะ ครับสนามนี้เพิ่นก็เปิดกันทุกวันพุธนะครับพี่น้องเนาะ ก็สนามนี้เพิ่นก็ขายทั้งงัวทั้งควายแหละครับนี่ครับบรรยากาศในสนามครับมื้อนี้คือคักคือคืนครับ เอาครับช่วงแรก ก็สิพา FC พี่น้องเฮาเบิ่งควายก่อนนะครับเนาะ พี่น้องหลายท่านหลายคน ก็มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมักควายนะครับเนาะอ่ะช่วงนี้ก็สิพาเบิ่งราคาควายก่อนครับว่าสนามนี้มื้อนี้สนามบ้านหันนี่ครับ ราคาควายสิอยู่ส่ำใดนะครับเนาะ พามาเบิ่งตัวแรก สนามนี้มื้อนี้ครับควายงามครับ ควายงามควายใหญ่แห่งเมืองมหานะครับเนาะนี่โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย คนผมเบิ่งยางหลายเลยครับ เมื่อ สนามนี้ผมเบิ่งตัวเดียวเลยครับนี่ เล็บ ลบเล็บสวย เล็บสวยเล็บงาม ลำโตดี มี150กวนเขา ขอวัดเบิ่งก่อนนะครับเนาะวัดเบิ่ง155บวกด้วยครับเนี่ย155บวกเบื้องหน้าครับเบื้องการหนาเบื้องหนาเบื้องเขานะครับเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายงามหลายครับ ทั้งงามทั้งใหญ่ครับแม่นี่ นี่ลูกสาวเพิ่นครับนี่ โอ้มีลูกสาวพร้อมครับ แข้งขาใหญ่ เบิ่งช่วงนม โอ้นมงามครับนมงาม นมงาม
ห่างๆก็ได้ควายงาม
ลูกสาวเพิ่น
ผมคือตัวแล้วไง
กับเพศเมียกันครับ
บุรี ซื้อใจแต่ว่า
เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเนาะ สวยสวยสวย มี55ขึ้นแล้วครับ มี155ขึ้นละครับ
ผมมาบ่ถึงครับ ผมบอกว่าถึง
วัดเบิ่งไงตัวครับ
ผม155
แม่นบ่
ครับทั้งหมดผม155
เบิ่งดาครับเบิ่งดาไปเบิ่งดา เบิ่งดาเบิ่งหางครับแหม เบิ่งดนๆครับง่วงงาม กล้วยงามเพิ่นนะครับเนาะ เบิ่งช่วงหางครับ โอ้ช่วงหางครับ หางเปย ลูกแรกบ่นี่ฮะลูกแรกเนาะ ควายลูกแรกนะครับเนี่ยควายลูกแรก มี50ขึ้นนะพี่น้องเนาะ ครับมี50ขึ้นครับ
เท่าไหร่ ผู้เดียวจะของคุณ
เดี๋ยวสิไปถามราคาน้ำเจ้าของเพิ่น
พอ140บ่เนาะมาวัดให้ในปัง
นี่ครับเบิ่งช่วงหน้าครับ ลูก ตัวนี้ ลูกแรกบ่ครับเนี่ย ลูกแรกมันลูกพ่อไหนเนาะตัวนี้เนาะ
ตอนนี้ ลูกเงินอุทัย
ตัวนี้ลูกเงินอุทัยครับตัวนี้ลูกเงินอุทัยเนาะพี่น้องเนาะ สายควายงามก็สิฮู้จักกันดีเนาะนี่ครับ เล็บ บ่ว่าสิเป็นเล็บแม่เล็บลูกนะครับดีหมดนะครับเนาะ แม่นี่ลูกแรกกันบ่ครับนี่ลูกแรกเพิ่นมาสายใดเนาะตัวนี้เนาะ
แม่มัน
ครับ
นี่สู้เจริญฟาร์มครับนี่เจริญฟาร์ม
โอ้ มาสายเก่าเจริญ นี่ครับแม่เพิ่นมาสายเก่าเจริญลูกแรกเนาะ ลูกที่สองนี่ท้องว่างอยู่บ่ครับนี่
ทับไปแล้วครับ3 เดือน
ทับไปยังไงเนาะครับ
ยิ่งใหญ่ไว้
โอ้ทับเจ้ายิ่งใหญ่ทับเจ้ายิ่งใหญ่ไป3 เดือนนะครับเนาะพี่น้องก็ลุ้นเอาเลยนะครับ3 เดือนนี่ก็ถือว่าผ่าน พี่น้องเอาพี่น้องครับขอราคาครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
69
เปิดไป60,000โอ้690,000เอาราคาเปิดไป690,000นะครับเนาะพี่น้องอยากได้ ควายใหญ่ควายงามตัวนี้ครับ ควายงามแห่งเมืองสารคามครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่เง่าเง่างามสวยพร้อมครับ ได้ทั้งสวยได้ทั้งใหญ่ได้ทั้งงามครับได้มาครบเลยได้ลูกสาวอีกตัวหนึ่ง เอาราคานี้พี่น้องลอง โทรมาต่อเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ อันโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
063
063
016
016
6794
6794โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ ควายตัวนี้ก็อยู่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับตัวนี้สูงว่าแม่น ยาวปานรถบัส เอาเบื้องหน้าผ้าเบื้องหน้าแม่เพิ่นจะเข้านะครับ โอ้โค่นเขาครับ โค่นเขางามเลี้ยว ดำ ครับราคานี้พี่น้องมักอยากได้ก็ทักมาครับเนาะ ช่วงหน้าบักพร้าวเนาะขาขนากว้างครับ โอ้ขาใหญ่แท้ขาใหญ่แท้ครับนี่ ขาใหญ่แท้ครับนี่ พี่น้องจะได้ทักโทรถามมานะครับเบอร์หันนะครับเนาะ โอ้สวัสดีครับพ่อเสงครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้พ่อเสงมีควายงามมาตัวหนึ่งตัวนี่แม่ เพิ่นควายเล่าท้องบ่พ่อนี่
อันนี้ บ่ท้องบ่ท้องบ่รับประกัน
โอ้บ่รับประกันทองเนาะ
แม่น
บ่ฮู้
คือเอาพอกัซื้อมาแต่ว่าเพิ่นว่ามันท้อง
โอ้เจ้าของเพิ่นว่าท้อง
แม่น
โอ้เพิ่นเอานี่ครับงัวพ่อเสงมามื้อนี้ครับ เจ้าของเก่าเล่าว่าเพิ่นว่ามันท้องแล้วว่าซั่นว่า
โอ้มันแจ้งดี
ท้องจักบาทละพอ
พ่อห้องไว้85 แม่น
85 85แม่นลูกที่ไหนมันเนาะพ่อนี่เนาะพ่อ
อันเนี้ย
ครับ
มันท้องแรก
ท้องแรก
แม่น
เอาครับงัวควายท้องแรกเนาะสูงก็อยู่430กว่าๆเนี่ยพอเนาะ
แต่ว่าประมาณไหนพอเลย
เอาวัดมาหน่อยพอโอ้ มื้อนี้มีตลับเม็ดวัดให้พร้อมนะครับ
เม็ดมาวัดใน
มันให้วัดเดี๋ยวเนาะบ่เนาะบ่เนาะ มันตื่นด้วยครับนี่แหละครับก็สีหาตลับวัดตลับเม็ดวัดบ่ได้ครับนี่ครับตะเดเข้าไปมันกันแล่นนี้แล้วครับนี่
วัดสีเวียงเบิ่งก็ได้ครับ ทางไหนครับ
เอาตั้งดินจึกจึก จึกบ่ได้ซ้ำ
ลูกเอ้ย
ประมาณที่เท่าไหร่ครับ103เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่พ่อ
เอาไหมมึง
ได้พ่อ104บ่พ่อ
เอาจำดินครับ
ยังก็มียังไม่เยอะไกลบ่ นั่นล่ะ ไปเคียงมา เอาแว่นตาบ่พ่อ
บ่หมื่นบ่
ครับ
อ้าว132ครับ
ครับโอ้ยมาได้หน่อยแท้
ว่าไหนพอเสียงหน่อยครับเดี๋ยว132ว่าพอเสียงนะครับคุ้ยพอเสียงนี่ ท้องแรก ทับโค่นบ้านๆเด้อพอเนาะ
ครับ
ทับโค่นบ้านเลย
เสียงความ
<laughs> เอาอยากได้งัวพอเสียงครับพองไว้80เซก็พอ
85
85,000โทรมาหาพอเสียงนี่
ครับ
โทรมาบ่ได้พอ
086
086
053
053
7817
7817พอเสียงบอลระเบิดนะครับ
ครับ
นี่ครับมาเบิ่งดากงัวเล่าคุ้ยเล่าเบิ่งบ่เนี่ย
เบิ่งครับ
นี่ครับนี่สูง132ครับนี่กะว่า30กว่าครับนี่32มันนี่มีคนถือตลับเม็ดมาวัดให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับดากมันนะครับเนาะ เบิ่งมาไกลเป็นคุ้ยแม่น้อยบ่ครับแม่สาวบ่ครับนี่ แม่สาวน้อยจักบาทเนาะครับนี่ โอ้อันนี้ทองไว้30,000เนาะราคาห้องเนาะ นี่ครับแม่สาวก็สิแยกแม่มา ล้นเติบแล้ววะนี่เนาะ
แต่ออกมาสองมือ
โอ้แยกมาแม่มาหดสองมือ ก็สิอยู่6 เดือนเนาะประมาณนี้เนาะแม่นบ่ ครับแม่นี่เราล่า6 เดือนครับงัวยังบ่ในการพัฒนานะครับเนาะ งัวยังบ่ได้ขุนเนาะควายบ่ได้ขุนเนาะครับเนาะควายตัวนี้ มีแก้มจำมีอ่อง นั่นครับเล็บ แม่สาวประมาณนี้ครับพี่น้องอยากได้แม่สาว ราคา30,000กว่าๆนี่ครับโทรมาหา เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะอีพอมีเบอร์บ่พอ
มี
เบอร์ใดพอ
063
063
936
936
5187
5187นี่ครับ เบิ่งแม่ใหญ่ๆแล้วก็มาเบิ่งแม่สาวๆน้อยๆรุ่นๆน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ตัวนี้ เอามานี่พาเบิ่งควายก่อนนะครับ เอามาเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้แม่นี่ ลูกเพศเมียคือกัน ลำโตนี่ก็ อ่างเลิกอ่างไงครับแม่นี่ คมนี่ห้องจักบาทพอ ราคา เท่าไหร่ก็พอ
90
โอ้90นี่ครับนี่ห้องเพิ่นในห้องมาอยู่90เนาะนี่ครับนี่90,000ครับนี่แม่ลูกครับเบิ่งแม่ลูก ห้องอยู่90,000นี่ครับ นี่ครับคือราคาควายมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ราคาควายอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหัน อำเภอเมืองมหาสารคามนี่นะครับเนาะแม่นี่ก็สิพาลูกมา เอาเบิ่งข้างหน้าเพิ่นก่อนนะครับ90,000นี่ ลูกเพศเมียครับโอ้หน้าผากลูก กะโหลกใหญ่หนากลมม่นครับ นี่ครับ เป็นตาฮักนะครับ ได้แม่ครับกะโหลกหัวได้แม่ครับแม่หนาใหญ่ปากใหญ่เป็นตากินหญ้าในน้ำดี เล็บก็เล็บกลมครับ ทรงเล็บกลมม่นนะครับเนาะ ช่วงขาหน้ากว้าง สูงก็เอาวัดความสูงให้เนาะ มา132 33 34 35ประมาณนี้
40อยู่
40บ่พอ
40
โอ้ยพอแล้วว่า40แล้วพอนะอันนี้ครับเรื่องการนะครับเนาะ นี่มันกระซิบสีกระสี104แล้วครับเพียงไรผมเนาะ นะครับ เอาพี่น้องมัก ราคานี้นะครับ90แม่ลูกนี่ โทรมาหาไอ้พอนะไอ้พอมีเบอร์บ่พอ มีเบอร์โทรศัพท์บ่ บ่มี โอ้อันนี้บ่มีเบอร์โทรศัพท์ครับอ่ะ พ่ออยู่บ้านใดครับนี่พ่ออยู่บ้านใด
อยู่บ้านหนองกุง
บ้านน้องกรุง
หนองกุงกสิณ
โอ้ทางกสิณ โอ้คนมาจากกาฬสินธุ์ครับนี่โอ้บ่มีเบอร์ให้เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งโคมแม่ลูกอีกจะโคมนะครับเนาะอันนี้ก็แม่ลูกลูกก็โตแม่มันบ่ครับ ลูกกับเพศเมียคือกัน เพศเล็บไปเพศขาก็ทรงมนเนาะครับทรงเล็บทรงกีบเล็บเนาะครับทรงมน แม่นี่ กับลูกเพศเมียนี่ท้องเท่าไหร่นะครับแม่นี่ ท้องไว้45,000 45,000ครับผ้าเบิ่งรอบๆนี่นะครับ45,000เบิ่งดาบเบิ่งหางเบิ่งท้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ ลูกกับลูกไทยบ้านนี่แหละครับนี่ ครับ ก็สิแม่ลูก ลูกที่ไหนมันบุ่นี่ ลูกที่ใดเนาะครับนี่ ลูกแรกเลยโอ้ลูกแรกแม่ก็สิมาสูงอยู่125เนาะ แม่ก็สิสูงอยู่125ครับ ลูกแรก ห้องอยู่40,000เท่าไหร่กับลุง45,000อ้าวพี่น้อง45,000ครับอยากได้โทรมาเบิ่งนี่ มีเบอร์บ่พ่อลุง
นี่ครับ บอกเขาได้ 065
เบอร์เพิ่นกะ 065 093 6122นี่ครับแม่นี่นะครับซ้ำนี่เนาะราคาซ้ำนี่นะพี่น้องนี่ครับ
093
ซื้อไปกินยาครับยากำลังสิป่งเราฝนกำลังลง เอาเบิ้งแม่ลูกอีกครับบัดนี้ เบิ้งแม่ลูกยักโตครับ
ลูกกับตัวแม่
ลูกกับเพศเมียคือกันอ๋อแม่ นี่ให้ลูกสีส่งจุนพูนดี ส่งเล็บกลม ครับเล็บส่งกลม ช่วงหนาบักเผาช่วงขาหนาบักเผานี่ก็กว้างครับ มี ตาแก้ม แก้มจ้ำครับ งัวก็ยังคุ้ยก็ยังพอได้รับการพัฒนาเนาะ ก็ยังเป็น คุ้ยส่งบ้านๆอยู่นะครับเนาะอันแม่ลูกคมนี่ห้องอยู่จักบาทครับ
48
48,000ลูกตัวไหนมันครับตัวนี้ ลูกแรกบ่ ลูกแรก 48,000 พี่น้องเอาเบิ่งความสูงจักหน่อยเนาะ นะครับแม่ลูกลูก ก็สี่ท่านถึง2 เดือนไปครับลูกอะ ประมาณนี้ ลูกอยู่2 เดือนเนาะ นี่ครับนี่ อ่ะ สูงอยู่127ประมาณนี้เนาะ26 27ในความสูงของลูกเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับ ลูกเพศเมียครับอยู่อายุเพิ่นก็2 เดือนนี่แหละครับนี่ เอานาใส่ได้เลยครับนี่ส่งคือแม่อยู่ นะครับนี่ ส่งคือแม่อยู่เอาพี่น้องอยากได้แม่นี่เนาะ ทักโทรถามเอาเนาะอันโทรมาเบอร์ใดครับ
093
093
383
383
6163
6163นี่ทักได้
ทางตำบลย่าง
อันนี้มาจากกาฬสินธุ์บ่ครับ
บ่อสารคาม
โอสารคาม
บลบือ
บลบือ
แมนตำบลย่าง
เอาตำบลบ้านย่าง
ตำบลย่าง
ตำบลย่างบลบือครับนี่กล้วยอยู่บลบือนี่แหละครับนี่ เป็นกล้วย คอกบ้านๆนะครับนี่ บ่ได้รับการ บ้านในขุนเนาะเป็นคอกบ้านๆเฮาครับนี่นี่ครับนี่นี่ครับนี่ เอา เบิ่งด้านนี้น้ำ เบิ่งเพจแม่เดียวนะครับเนาะเอาเจ้านี้มาสองแม่ครับนี่ เป็นแม่เดียวครับนี่ สองแม่แม่เดียวผ่านกันไม่ลูกหมดทั้งสองตัวแล้วบ่ครับ ตัวนี้แม่สาว ตัวนี้เดียว สาวคือกันโอ้แม่สาวทั้งสองตัวครับนี่แม่สาวทั้งสองตัว เมืองหนามตาเป็นควายไทยบ้านเฮานะครับเด้อนี่ ควายไทยบ้านเฮายังบ้านผ่านการขุนนะครับเนาะ ไอ้ตัวนี้ห้องไว้จักบาทครับนี่42 42,000ตัวนี้เด้ 37,000นะครับพี่น้อง37,000กับ42,000ครับนี่ แม่นี่37,000ครับนี่37,000เบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งก้นนะครับเบิ่งเล็บเบิ่งตีน ช่วงตีนใบโพนะครับเนาะ นี่ อันนี้42,000ครับ คุยมาจากบ้านไหนเนาะครับนี่ เอาพี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงเด้อครับนี่37,000แม่นี่42,000เป็นกล้วยแม่สาว ท้องว่างนี่เนาะ ท้องว่างเอาโทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
22 83 50
0922835079นี่ครับเบอร์นี้ทักได้นะครับ ทักได้ต่อมาครับ มัก ต่อเอานะครับเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่นี่ครับพาฝูงเขามาเลยครับนี่ อยู่กลางหมู่ มันนี่ลำตัวหนาครับ ลำตัวหนาแผ่นหลัง
โฆษณาอีแสนสองแสนสองเหได้
แผ่นหลังเปเล็ด เบิ่งเล็บเบิ่งช่วงบักพร้าวเพิ่นนะครับ โอ้ช่วงบักพร้าวหนาครับเลิก หนาบักพร้าวใหญ่ส่งเล็บส่งกลมครับเล็บส่งกลม นี่ครับนี่ อันนี้แม่สาวบ่ครับนี่
แม่นกับสาวใหญ่ครับ
แม่สาวใหญ่เนาะโอ้เพิ่นมีตาแต้มแก้มจ้ำเด้อครับพี่น้องนี่
แม่น
สองอ่อง นี่ครับ เขาลักษณะขั้วจะดอกแม่นี่ เป็นแม่สาวใหญ่เนาะแต่ว่าหลังนี่โอ้เป๋เลยครับมาเบิ่งดากจังหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> เป็นนี่ แม่นี่ได้หนาครับไม่ได้หนา สูงอยู่128ได้บ่ฮะ เนาะ อยู่ประมาณนี้ครับนี่ เขามา103นี่แหละครับสูง เพื่อดากไงโอ้ก็ขางไงครับแม่นี่ก็ขางไง ช่วงขาช่วงเล็บครับ สิถามราคาเพิ่นเนาะครับเนาะมันเพิ่นสิห้องซ้ำใดเนาะแม่นี่เนาะ ถามราคาครับ ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
52,000ครับ
52,000นะครับแม่นี่52,000ท่านขึ้นไปนอนนี่เนาะ
ย่างครับย่างครับ
ยังมันขึ้นเนาะแต่ ช่วงสงกรานต์ไปนี่แล้วเนาะ
แม่นส่งเกียรติโรงเรียนนี่แหละครับ
ครับ นะครับแม่นี่นะเลิก52,000
แม่นครับ
พี่น้องมักตัวนี้ครับนี่ มันเป็นแม่พ่อนแม่บอกได้อยู่ด้วยนี่ โทรมาหาเพิ่นโลดครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
062ครับ
062
517
517
6076
6076นี่ได้เลยครับแม่นี่ โทรมาเลยครับเนี่ยมึงช่วงล่างเพิ่น เอามาเบิ่งสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเนาะนี่ จาระบับ หรือมูลาเนี่ยครับเนาะ
โมลา
ตัวนี้มูลาเนาะ ลูกเพิ่นกับมูลาบ่
แม่น
โอ้อันนี้ครับนี่มูลาด้วยครับนี่สายพันธุ์มูลานะครับเนาะ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากแอฟริกานะครับเนาะเป็นสายพันธุ์ควายป่า
มันสอดมาแล้วแม่มัน
เดี๋ยวมันสอนมาหาไทยหล่นบ่
ครับคันบ่สอดมันเขาจะเขาอยู่นี่ง้อมาทางนี้
โอ้คันมาสอนถึงว่าครับตัวนี้ สายพันธุ์เพิ่นมามูลาเนาะแต่ว่ามาไทยหลายเติบแล้วล่ะ
สูง42 44
ความสูง144แม่ลูกกันบ่ครับ
ครับ
ลูกแม่บ่
ลูกเถอะ
ลูกตัวผู้ จักบาทนะครับห้องไว้จักบาท
แม่บ้านได้ใช่ 11ครับ
11สิเพียงๆนะครับเนาะ
ครับ
ผู้ลูกคนนอนแบบลูกเพศผู้นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับพี่น้องเอาไป
ขายข้างนั้น
โค้งสางมันใหญ่ดีสายพันธุ์นี้เนาะ
ครับ
โค้งสางใหญ่ดีห้องไว้11บัดนี้มาอีก แม่สาวบ่
พ่อแม่ลูกสองเอาผ้าทอง
โอ้ตัวนี้ลูกที่สองค่าทอง
ใช่
ทับไปที่ทองทับพอได้
บักเบิ้มครับ
เบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
แม่นี่ก็ถือว่าลำโต หนาใหญ่ครับหนาใหญ่ปากใหญ่เนาะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเล็บ ทรงกลม ครับเล็บบ่เลี้ยวเนาะ เล็บออกมาประมาณทรงกลมครับเล็บแม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่มัน
90ครับ
ห้องไว้90,000
ครับ
เบิ่มพันล้านนี่ครับในทอง ห้องไว้90,000นี่ด้านหน้าครับอันนี้มูลาครับ ติดไทยมาหลายแล้วครับมูลาเนี่ยแต่ว่าโค้งสามยังได้มูลาอยู่กับหนามันนะครับเนี่ย
ครับ
เขามันนี่ยังพันได้ งอคักเนาะครับมูลาสิงอคักกว่านี้เนาะ
ครับ
งอคักกว่านี้90,000กับ11แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องอยากได้เดี๋ยวสิพายางเบอร์ทั้งดากอีก
ครับ
ขอเบอร์โทรนะครับ
098
098
851
851
3971
3971
ครับผม
ครับ สองแม่นี่ครับแม่มูลาแม่ลูกกับแม่นี่แม่เดียวในท้องลูก เขาสวยครับนี่ ขัดมาอย่างงาม ของบ่มพันล้านเนาะในท้องเนาะ อ๋อตัวนี้มีใบให้พร้อมเรียบร้อย
ครับ
อ๋อตัวนี้มีใบให้ได้พี่น้องเด้อนี่90เบิ่มพันล้านถ้าไปเบิ่งลูกเพิ่นครับเบิ่มพันล้านนี่เห็นมากอะงามสุดตัวละลูกเพิ่นนะ คุยมาจะใส่ครับนี่
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อมาตากาฬสินธุ์นะครับพี่น้องควายงามกาฬสินธุ์นะครับเนาะไปเบิ่งทางดาครับบัดนี้ นี่ครับลูกไส้เพิ่น ลูกไส้ตัวนั้นนะครับนั่นน่ะ100,000ครับผมนี่ นี่ดากตัวนี้ครับ90,000ในทองเบิ่มพันล้านครับ ทองดาก เบิ่งด้านนี้น้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งด้านนี้น้ำ โอ้ตัวนี้โครงสร้างไงครับตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านงามเติบแล้วครับ ตัวนี้สูง144ความสูงเพิ่น144นะครับเนาะ ผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วลูกเพศเมียในท้องเบิ่มพันล้าน โอ้เขาเง่าแม่นี่เขาเง่า เบิ่งแม่สาวกับแม่ลูกครับบัด แม่สาวน้อยจักบาทครับแม่สาวน้อยนี่
55ครับ
55,000โอ้สวยครับแม่นี่งาม
ลูก500,000ครับ
โค้งสร้างดี กกเขาใหญ่เขากว้างเนาะ ลูกเจ้า500,000ติ
แม่นครับ
โอ้ครับนี่ลูกเจ้า500,000จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ10กว่าเดือนนะครับ
ประมาณ10กว่าเดือนก็ยั่งเลย
บ่เกินประมาณปีหนึ่งครับอย่างโดดเพราะว่าบ่ทันได้น้องนะครับ
ย่างหลาย ย่างหลาย กสิเลี้ยงอีกจักปีพุ่นแล้วเนาะเนี่ย
ปีหน้าตะครับบ้านครับ
<laughs> พี่นาพุ่นเด้อพี่น้องก็สิทับนี่เอาครับเอาพัดดีๆไว้ครับพัดดีๆไว้ราคาสำนีเนาะมาตัวเดียวป่ะครับมันนี่
แม่นครับ
มื้อนี้เพิ่นมาตัวเดียวเด้อครับนี่นี่ครับ ประเภทลักษณะท่าทางเพิ่นเขาท่าครับ สายเพิ่นมันสายเพิ่นมาดีเนาะครับเนาะ ลำตัวยาวครับลำตัวยาวสูงอยู่
หนาดี
สูง120ไทยเนาะครับนี่
ประมาณ125
ประมาณ125เป็นคุยน้อยอยู่ด้วยครับนี่คุยน้อยอยู่ แต่สิเลี้ยงมาอีกปีนึงพุ่นละครับค่อยสิขึ้นค่อยสิทับนี่ ราคานี่ครับ55เนาะ55,000พี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์
เบอร์ก็จำบ่ได้อีกแล้ว
<laughs>
เขาโทรศัพท์ไป
0803
09 099ครับ
เอาเบอร์ไหมนะครับเนาะ099
0704
0704
916ครับ
916นะครับเบอร์ไหมนะครับเนาะทักมาเลยครับง้วยอยู่ละเอียดเนาะครับเนาะง้วยอยู่ละเอียดครับ
แม่นครับ
นี่ครับ
ต่อรองเลยครับ
ราคาห้องไว้ซื้อเนาะต่อรองได้ครับ เอามาเบิ่งประเภทพ่อพันธุ์ครับข้วยดอนครับบ่ใครเห็นพ่อพันธุ์มันไหนนะครับเนาะ ข้วยดอน บักไงครับสูง เบิ่งความสูงเพิ่น มา140กว่าอยู่ครับ โอ้เลิกหนาครับเบิ่งกีบเล็บ เล็บทรงกลมทรงมนครับเบิ่งหนาโอ้หนาใหญ่ครับบัดนี้ โอ้นะครับหนาใหญ่ปากใหญ่ครับ เลี้ยงควายดอนให้เป็นเขาค่ำเนาะครับเนาะ เลี้ยงควายดำให้เป็นเขาแก้ว ขั้นเลี้ยงไงแล้ว ให้เป็นไห้เป็นหน้า เบิ่งช่วงหนาครับช่วงหนาช่วงขา ช่วงบักพร้าวโอ้ครับ ขากว้างครับ พ่อพันธุ์ครับนี่ ซื้อไปทับเลยพี่น้อง ผากไง พ้นเขาไง เอาเบิ่งช่วงหางช่วงท้ายเนาะครับเนาะ นี่ช่วงดากช่วงท้ายโอ้ท้ายใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับท้ายใหญ่กกหางใหญ่ หางเลยนองลงไปนะครับเกิดหอบเล็กน้อยว่าเบิ่งหำเพิ่นครับบัดนี้ หำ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  นี่ครับหำบ่เห็น โอ้หำ ออกมาตรงดีอยู่ ครับหำมาตรงอยู่ครับเนี่ย พี่น้อง โอ้พี่เจ้าของเพิ่นกำลังย่างมา <laughs> ลักเบิ่งกล้วยเพิ่นครับ
เบิ่งรถ
จักบาทแล้วครับตัวนี้
ว่าไว้12
โอ้ไว้120,000เนาะ
แม่น
อันทับได้จักตัวแล้วเนาะเพิ่นนี่เนาะครับ
ไว้ว่ามัน80แล้วติ
80แล้ว จักปีครับกล้วยตัวนี้
ไว้ ที่สน3 ปีนี่ล่ะ
โอ้สีส้น3 ปีก็ถือว่าไปดีไกลเนาะ
ไปอีกไกล
ทับท่านเห็นลูกมันดอกจักตัวเป็นเนาะครับ
บ่
ยังบ่เห็นลูกมันเนาะแต่ว่าทับหลายตัวแล้วเนาะ
ข้ามันอยู่
ค่าม่านอยู่หลาย อันนี้ครับ ราคานี่ครับ12เนาะ
12
12ครับพี่น้อง
ต่อรองได้
ห้องไว้เนาะ ห้องไว้ 12คุยมาตะบันไหนพอเนี่ย
ว่า ไว้มาจากขอนแก่นบ้านโพธา
บ้านโกธาขอนแก่น
แม่นบ้านโพธาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นกรมทหารค่ายศรีพัชรินทร์
โอ้ตำบลศิลา เราหันละติ
แล้วหัน
โอ้มีคุยดอนบักใหญ่ตัวหนึ่งครับมันนี่เห็นตัวเดียวมันนี่ครับนี่โอ้เห็น2ตัวตัวนั้นคือมันคุยเมียเนาะดอนเมีย
ตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนั้นขายแล้ว ครับ พอพันครับพี่น้องเอาไปทับเอา เพราะว่าคุยดอนนี่โตเพศผู้นี่หายากจักหน่อยแล้วเนาะ บ่ว่าผู้ว่าแม่นะครับนี่เริ่มจะหายากคุยดอนเอาพี่น้องอยากได้ลองโทรมาต่อทำเพิ่นเบิ่งเอาเนาะโทรมาเบอร์ใดอีพอ
087
087
236
236
2195
2195
พอบุญ
พอบุญ ขอนแก่นนี่ครับทักมาเลยนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับคลิปนี้คลิปแรกสนามบ้านหันครับ ก็สิปิดคลิปกันอยู่นี่นะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งงัวนะครับเนาะ หลังจากเบิ่งควายมาพอสมควรแล้วครับราคาควายมื้อนี้เป็นจังไดเนาะครับพี่น้องมีโตถึกตาราคาถึกใจแน่บ่ คันมีก็โทรทักถามเอานะครับเนาะคันบ่มีก็เบิ่งม่วนๆเพลินๆไปนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศส่วนรวมครับ
ทะเบียนกพนะครับ 7899
เอาคลิปนี้ปิดคลิปอยู่นี่นะพี่น้องเนาะพอกันคลิปต่อไปเบิ่งงัวนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
899กาญจนบุรี เอาผู้ใดเป็นเจ้าของมาขยับรถนะครับเอาให้รถอยู่